สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับส้มค่ะ กับโชว์รูมมิตซูกรุงเทพ สองพันเก้า ค่ะ วันนี้นะคะส้มอยู่กับรถรุ่นนี้เลย กระบะไทรทันนะคะ กระบะแคปเตี้ยนะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของทางมิตซูบิชินะคะ แล้วภายในเป็นยังไง เดี๋ยวส้มพาไปชมกันค่ะ สำหรับภายในรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ แล้วก็เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็รองรับในส่วนของวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็มาพร้อมกับระบบไฟฟ้ารอบคันเลยค่ะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีระบบเบรก เอ บี เอส เอ บี ดี แล้วก็ บี เอ ช่วยย่นระยะการเบรกให้ด้วยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ดีไซน์สปอร์ตตกแต่งแบบพรีเมียมมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับด้ามมือจับแบบโครเมียมค่ะ แล้วก็กันชนท้ายเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ออปชั่นครบขนาดนี้นะคะ ลูกค้าสนใจสามารถทักเพจเราได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่พาชมรอบรถแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ ลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือจะเลือกรับในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปีเต็มๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากชมรถหรือว่าทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อผ่านทางเพจเรานะคะ หรือว่าเข้ามาติดต่อที่โชว์รูมมิตซูกรุงเทพ สองพันเก้า สาขามีนบุรีได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ส้มไปละค่ะ บ๊ายบาย